เล่าเรื่องเมืองไทย
ท่านผู้ฟังคะ เคยสงสัยไหมคะ ว่าเวลาที่พาเด็กๆไปหาหมอ ทำไมคุณหมอต้องใช้ค้อนยางเคาะที่หัวเข่าด้วย เราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ การที่แพทย์ใช้ค้อนยางเคาะหัวเข่า ก็เพื่อทดสอบปฏิกิริยาติดตัว ซึ่งควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ แรงเคาะค่ะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อโคนขายืดตัว แล้วก็ส่งสัญญาณไปยังกระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังก็จะส่งสัญญาณกลับมาทำให้กล้ามเนื้อหดตัวและส่งให้ขากระดกขึ้นนั่นเอง กระบวนการทั้งหมดนี้นะคะ เรียกว่า reflex arc ถ้าขาไม่กระตุก อาจเป็นไปได้ว่าระบบประสาทผิดปกติ ต้องไปทดสอบระบบประสาททั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้ง แพทย์มักจะทดสอบอวัยวะอื่นในร่างกายไปพร้อมกันด้วย อย่างเช่น การฉายไฟที่ในตาเพื่อดูว่าม่านตาหดตัวหรือไม่ นอกจากนี้ก็ยังมีการเขี่ยฝ่าเท้าดูด้วยว่าจะงอนิ้วเท้าตอบหรือไม่ เด็กทารกที่กำนิ้วผู้ใหญ่หรือของอื่นๆที่มาแตะฝ่ามือ ก็จะแสดงให้เห็นปฏิกิริยาเบื้องต้นค่ะ และถ้าเราเอานิ้วไปแตะแก้มเด็กทารกตรงใกล้ๆมุมปาก เด็กก็จะหันมาดูดนิ้วนั้น อาการนี้ช่วยให้เด็กหาหัวนมได้เองเวลาต้องการดูดนม อาการทั้งสองเป็นตัวอย่างปฏิกิริยาอัตโนมัติของคนเรา ซึ่งเกิดขึ้นเฉพาะช่วง 2-3 เดือนแรกเท่านั้นค่ะ ก็จะเป็นปฏิกิริยาเบื้องต้นแสดงให้รู้ว่าเด็กมีระบบประสาทที่สมบูรณ์เป็นปกติดี แต่ถ้าเด็กยังคงแสดงอาการเช่นนี้อยู่อีกหลังจากอายุ 3-4 เดือนแล้ว ผู้ปกครองควรขอคำปรึกษาจากแพทย์นะคะ เพราะเด็กอาจมีปัญหาทางสมองได้ค่ะ
เล่าเรื่องเมืองไทย